ค่ะเราลองมาดูตัวอย่างนะคะอีกสักตัวอย่างอันหนึ่งละกันนะคะ อันนี้เขาก็บอกว่านะคะ ให้เรานะคะ integrate นะคะซ้อนของฟังก์ชัน 2x บวก y นะคะโดยที่ บนอาณาบริเวณ d เนี่ยนะโดยที่ d ของเราเนี่ยนะคะปิดล้อมด้วยพาราโบลานะคะ y เท่ากับ 2x กำลัง2กับ y เท่ากับ1บวก x ยกกำลัง2นะคะนั้นอันแรกก็คือว่า หรือ step ที่1ก็คือว่าวาดรูปเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอา ตัวนี้นะคะมาวาดรูปพาราโบลาอย่างที่ครูบอกไปนะเราต้องกลับไปทบทวนการวาดรูปนะคะงั้นเราอาจจะหาจุดตัดนะคะ หาจุดตัดก่อนนะก็แก้สมการหาจุดตัดใช่ไหมคะ ก็จะ เอาสมการนะคะสองสมการเท่ากันก็คือ 2x กำลัง2เท่ากับ1บวก x กำลัง2นะ นั้นนี้ย้ายข้างไปก็ได้ว่า x กำลัง2เท่ากับ1นั้น x ก็คือบวกลบ1นะคะนั่นก็คือถ้า x เป็น1ถูกไหมคะ y ก็จะเป็น2นะคะเพราะนั้นหรือว่าถ้า x เป็นลบ1 y ก็เป็น2ใช่ไหมนะคะนะอ่ะ นี่เราก็สมมติอันนึงมันก็จะเป็นพาราโบลาหงายถูกไหมนะคะนะ ตัวนี้นะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นพาราโบลาหงายเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นเดี๋ยวเราดูที่จุดตัดก่อนละกันนะคะนะอย่างหนึ่งมันจะกว้างกว่านะคะ อันนี้จุดย่ออยู่ที่จุด00ใช่ไหมอันแรกอยู่ที่จุด00นะคะอันนี้อยู่ที่จุด01นะคะอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ละนะคะแล้วก็มันจะกว้างกว่ามันจะตัดอย่างนี้นะคะนะ ก็คือตัดที่ตรงนี้ก็คือที่จุด12ถูกไหมนี่นะคะกับจุดลบ12นะคะ อ่ะนั่นตรงนี้ก็คือตัวพื้นที่ของเรานะคะ ตัวพื้นที่ของเราปิดล้อมด้วยตัวนี้นะคะ นี้ step ที่1นะคะพอเราวาดรูปเสร็จแล้วนะคะนะ เราต่อไปเราก็ สร้าง ตัวขอบเขตสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะที่บอกนะคะนั้นจะเห็นว่า ตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานะคะนะ x ของเราวิ่งจากลบ1ไป1นะคะนะ แล้วก็ y ของเรานะคะวิ่งจาก0ไปที่2ถูกไหมนะคะนี้เราดูที่ตัวที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะนะ แต่ว่าขอบเขตของเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาเส้นไหนไปเส้นไหนนะคะนั้นเราก็ดูแล้วกันว่า ค่า x ของเรามันวิ่งจากเส้นสีดำนะคะ ก็คือ y เท่ากับ 2x กำลัง2ถูกไหม ไปยังเส้นสีเขียวก็คือ y เท่ากับ1บวก x กำลัง2นั้นเราน่าจะรัน ไอตัวข้างในน่าจะง่ายกว่าก็คือเรา fix x ข้างนอกถูกไหมนะคะ แล้วก็ วิ่ง y ข้างในตัวนี้นะคะน่าจะง่ายกว่าก็คือว่า เรามาดูว่างั้นเราเขียนนะคะ ก่อนจะใส่ลำดับเราเขียนแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะว่า x ของเรานะคะ วิ่งตั้งแต่-1ถึง1นะคะ แล้วก็ y ของเราเนี่ยวิ่งจากเส้นสีดำก็คือ 2x กำลัง2ถูกไหมคะ ไปยังเส้นสีเขียวก็คือ1บวก x ยกกำลัง2นะคะนะ อย่างนี้ก็ได้ นะคะถ้าเกิดว่าเราจะเขียนให้มันสละสลวยก็คือว่า d ของเรานะคะ ก็คือจุดคู่ลำดับ x y ใดๆนะคะ โดยที่ค่าตัวนี้ก็เอาค่าตัวนี้ลงมาใส่ตรงนี้นะคะนะ ก็คือว่า x จาก-1ถึง1ถูกไหมแล้วก็ y จาก1 x กำลัง2นะคะ เสร็จแล้วพอเราเอาไปใส่ในตัว integral ซ้อนของเรานะคะนะ ก็จะเป็น วิ่ง x อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วก็ นั้นตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เขาให้หาก็คือ 2x บวก y นะคะ แล้วก็ dy dx เพราะนั้น x ก็คือจะวิ่งจาก-1ถึง1ข้างนอก แล้วก็ y ข้างในก็คือจาก 2x ยกกำลัง2ไปยัง1บวก x ยกกำลัง2นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวข้อนี้เราลองทำให้เสร็จเลยก็ได้นะคะ เราลองหาดู นั้นตรงนี้เราก็ได้ละ แล้วก็เราสามารถที่จะ integrate นะคะ ได้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่เขาให้หา double integrate ของเรา แต่มันอาจจะเป็นบวกหรือลบก็ได้ เพราะไม่ได้ใช่ปริมาตรนะคะ มันเป็นการที่เรา ให้หาตัว อินทิกรัลซ้อนของอาณาบริเวณตัวนี้นะคะ งั้นตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไป integrate นะคะ โอเค เรา integrate ก็คือเราดูนะคะ ตอนนี้เราจะ integrate เทียบกับ y ก่อนนะคะ นั้นเรา integrate เทียบกับ y ก่อนนะคะ งั้นตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็น เขียนนี้ก่อนนะคะ ก็คือ integrate 2x บวก y ใช่ไหมคะ ก็เป็น 2x เหมือนค่าคงที่มันก็ได้ 2xy นะคะ บวกด้วย y กำลัง2ส่วน2นะคะ แล้วก็ y นะคะ ค่า y แทนค่า y จาก 2x กำลัง2ถึง1บวก x กำลัง2นะคะนะอ่ะ งั้นจะเห็นว่าตอนนี้มันจะไม่ได้แทนค่าเป็นค่าคงที่และเป็นค่าที่เกี่ยวข้องกับ x เพราะว่ามันเป็นการหานะคะอินทิกรัลซ้อนของตัว บนโดเมนทั่วไปใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้ก็จะเป็นค่าคงที่นะคะอ่ะโอเคนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะคะนั้นเราก็จะแทนค่า y ใช่ไหมคะอ่ะงั้นตัวนี้เราเขียนเราดึง ในข้างในก็คือแทนค่า y ด้วย1บวก x กำลัง2นะคะแล้วก็ลบด้วยแทนค่า y ด้วย 2x กำลัง2นะคะนะแล้วก็ตัวนี้เราก็ดึงส่วน2ออกมาตัวนี้ก็จะเป็น y 1บวก x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมลบด้วย 2x กำลัง2กำลัง2ก็คือ 4x กำลัง4นะคะนะ dx ใช่ไหมนะคะนะอ่ะตรงนี้เราก็จัดรูปออกมานะคะ อันนี้ก็ลบกันออกมาตรงนี้เหลือเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะได้ค่ามาเป็น1ใช่ไหม1ลบ x กำลัง2นะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็คูณกับ 2x นะคะงั้นตรงนี้ก็จะเป็น 2x ลบด้วย 2x ยกกำลัง3ถูกไหมคะ นี้ไอตัวหลังนะคะตัวหลังตรงนี้มัน ตัวนี้มันกระจายได้อะไร นะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันกระจายออกมาเป็น1บวก 2x ยกกำลัง2บวก x ยกกำลัง4ถูกไหม นะคะเพราะฉะนั้นเราก็รวมเทอมกันออกมาก็จะเป็น1บวกใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะเป็น1บวก 2x กำลัง2นะคะแล้วก็บวก x กำลัง4ลบ4กำลัง4ก็จะเป็นลบ 3x กำลัง4นะคะใช่ไหม นะคะอ่ะ ทีนี้ได้ออกมาแล้วก็อ่ะตรงนี้มันมีเทอมใช่ไหมไม่มีเทอมรวมกันได้ไหมไม่มีอ่ะไม่มีแล้วก็ integrate เลยก็ได้นะคะงั้นเราก็ integrate นะคะ integrate 2x ก็ได้ x กำลัง2ถูกไหม integrate 2x กำลัง3ก็จะเป็น x ยกกำลัง4ส่วน4เพราะนั้นตัดกับ2ก็เหลือส่วน2นะคะตัวนี้ก็คือบวกด้วย x ส่วน2ถูกไหมตัวนี้ก็คือเป็น integrate ตัดกันเหลือ x กำลัง2ก็ integrate ก็ได้ x กำลัง3ส่วน3นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลบด้วยใช่ไหม 3x ยกกำลัง5ส่วน5มีส่วน2ด้วยก็กลายเป็นส่วน10นะคะแล้วก็แทนค่า x จากลบ1ถึง1นะคะอ่ะงั้นเราค่อยๆแทนนะคะตัวแรกก็แทนค่า x เป็น1ใช่ไหมคะลบ1นั้นจะเห็นว่าตัวที่มันเป็นเลขคู่อ่ะมัน จะลบกันตัวนี้ได้เป็น0ตัวที่ยกกำลังเลขคู่นะคะตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะก็เป็น1ลบ1นะคะแต่ว่าตัวเลขคี่จะไม่ใช่นะคะเป็น1ลบด้วยลบ1ก็กลายเป็นบวก1ถูกไหม ตัวที่พวกเป็น เลขคี่เนี่ยมันจะกลายเป็น1บวก1นะคะ อ่ะงั้นเทอมนี้จะ รวมเทอมใช่ไหมเทอมที่เป็นยกกำลังเลขคู่มันจะเป็น0ไปนะคะอันนี้มันก็จะรวมกันใช่ไหมก็คือว่า1บวก1ก็แล้วก็ส่วน2ก็คือ1ใช่ไหมบวกด้วย2ส่วน3ตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่แล้วก็ลบด้วย3ส่วน5นะคะอันนี้ก็ หา นะคะหาผลสำเร็จออกมาใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ ครนใช่ไหม15มันก็จะเป็น15บวกด้วย10ถูกไหมลบด้วย9นะคะเป็นเท่าไหร่เนี่ย ก็จะเป็น16ถูกไหมคะส่วน15ก็ตอบเท่านี้นะคะ งั้นถ้าเกิดว่า ถ้าเราหา เทียบกับ y ก่อนอาจจะยากกว่าก็ได้นะเพราะถ้าดูตามรูปเราเนี่ยนะคะถ้าเราหาเทียบกับ y ก่อนใช่ไหมข้างใน x มันจะวิ่งคนละเส้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูยากเหมือนกันนั้นข้อนี้อาจจะ integrate เนี่ยเทียบกับ x ที่อยู่ข้างนอกแล้วก็ integrate เทียบกับ y ก่อนตัวนี้มันก็จะดูง่ายกว่านะคะก็คือเรา fix x ก่อนนั่นเองนะคะนะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรา ดูอีกสักตัวอย่างก็คือต้องวาดรูปนะคะนะ แล้วก็ข้อที่เป็นไอ้ไซน์ทำให้ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูข้อนี้นิดหนึ่งนะคะ ข้อนี้บอกว่า ก็เหมือนกับบังคับให้เราเปลี่ยนลำดับ integrate นะคะเราดูนะคะ integrate จาก0ถึง8นะคะ แล้วก็ตัวนี้ e ยกคือปกติแล้ว e x กำลัง2ตัวนี้มัน integrate ไม่ได้ใช่ไหมคะนะ แต่เขาจะให้เรา integrate จากตัวนี้นะคะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า ตรงนี้มันได้ไหมนะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเดี๋ยวลองดู บอกว่าจาก root y ถึง2เดี๋ยวลองดูนะคะ อาจจะ2ไม่ออกนะ เดี๋ยวนะได้ไหม อ่ะเดี๋ยวลองดูข้อนี้ integrate ออกไหมนะคะนะ ประมาณนี้นะคะนั้นเราก็จะต้อง มา เปลี่ยนลำดับ integrate อันนั้นอันที่หนึ่งเราเอาตัวนี้นะคะจากตรงนี้เนี่ย เราเอามา เขียนขอบเขต ตัวอาณาบริเวณเราก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูว่า y จาก0ถึง8ถูกไหม นะคะ <coughs> แล้วก็ x จาก square root y นะคะ ถึง2นะคะนะตัวนี้นะคะงั้นเราก็จะเห็นว่า ตรงเนี้ยนะคะเราดูตรงนี้ก็คือว่า เราได้ความหมายคือ y กำลัง2อ่ะ y เท่ากับ x กำลัง2นั่นเองใช่ไหมถ้าเราถอด root ออกมานะคะคือ root y ก็คือเป็นเส้นตรง root y เท่ากับ x หรือว่า y เท่ากับ x กำลัง2นั้นเราจะต้องมาอะไรคะ มา วาดรูปดูว่าไอ้ตัวอาณาบริเวณเราเป็นยังไงนะคะ โอเค เพราะนั้นเราก็จะมีว่า y จาก0ถึง8นะคะนะ เดี๋ยวเอาให้มันถอดรูทได้ง่ายแล้วกัน ขอเปลี่ยนเป็น y จาก0ถึง4ลองดูซิได้ไหมนะคะ อ่ะ y จาก0ถึง4นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเส้นตรง y เท่ากับ0นะคะ แล้วก็ y เท่ากับ4นะคะนะ y เท่ากับ4นะคะ แล้วก็หน้าตานี้คืออะไรอ่ะ เพราะนั้นด้านนี้ก็คือตัวนี้มันมากกว่าเท่ากับ0ถูกไหมเพราะนั้นมันจะเป็น x เท่ากับ2ตัวนี้นะคะ อันนี้คือ4 อันนี้คือ2สเกลมันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ แล้วก็เป็นพาราโบลานะคะ y เท่ากับ x กำลังสองใช่ไหมคะ มันสมการก็คือบอกว่าตัวนี้ก็คือว่า y เท่ากับ x ยกกำลังสองเพราะนั้นก็จะเป็นพาราโบลาตัวนี้นะคะนะ ใช่ไหมแล้วก็ถ้า x เป็น2 y เป็น4มันก็จะเป็นพาราโบลาอย่างนี้นะคะ นะแต่กันที่จุดนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่า อาณาบริเวณเนี่ยคือด้านไหนนะคะ บอกว่า y จาก0ถึง4ตัวนี้นะคะ แล้วก็ x จากพาราโบลาถึง2นะคะ x จากพาราโบลาถึง2ก็คือด้านนี้นะคะ คืออาณาบริเวณคือตรงนี้นะคะ คือด้านนี้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนขอบเขตอินทิเกรตนะคะ เพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเรา เมื่อเราวาดรูปเสร็จเราได้อาณาบริเวณเสร็จเนี่ยเรา หาตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาก่อนนะคะ ก็คือ x จาก0ถึง2ถูกไหม แล้วก็ y จาก0ถึง4อ่ะนะคะนะนี่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนขอบเขตก็คือว่าเรา fix x ก่อนนะคะ x จาก0ถึง2ตัวเนี้ยนะคะ เราก็จะได้ว่า y ของเราเนี่ยวิ่งจาก ตัวเส้น0ถูกไหมคะ จนกระทั่งถึงเส้นโค้งพาราโบลาตัวนี้ก็คือ x ยกกำลังสองนะคะนะใช่ไหมถูกไหมนะคะ x ยกกำลังสองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สลับกันนะคะ ให้ fix x ข้างนอกก่อน เพราะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยนะคะเราก็จะได้ว่า เรา fix x ก่อนก็คือ x จาก0ถึง2นะคะ ก็คือข้างนอกของเรา fix x จาก0ถึง2แล้วก็ข้างในเราก็ y ก็วิ่งจาก0ถึง x ยกกำลัง2นะคะ นี่อินทิเกรตออกไหมไม่แน่ใจนะดูนะ0ถึง x ยกกำลัง2นะคะ โอเคงั้นตัวนี้เราก็ integrate ตัวนี้มันเหมือนว่าตัวนี้ integrate ใช่ไหมคะ เทียบกับ y เป็น ค่าคงที่นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็น ว่า integrate เหมือนกับ1เนี่ยก็ได้ y ออกมานะคะโดยแทนค่า y ตั้งแต่0ถึง x ยกกำลัง2นะคะ y ตั้งแต่0ถึง x ยกกำลัง2นะคะ อ่ะโอเคงั้นเราแทนค่าลงไปเนี่ยว่ามันจะ integrate ไม่ออกนะ ใช่ไหมงั้นก็เป็น e ยกกำลัง x ยกกำลัง2นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือแทนค่า y ด้วย x กำลัง2ใช่ไหมคะลบ0 dx นะคะมันได้ออกมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย x ยกกำลัง2ถูกป่ะ e x ยกกำลัง2 ex อ่ะ แต่ครูอยากจะให้มัน integrate ออกอ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเราอยากจะให้ตรงนี้ integrate ออกเดี๋ยวเราเปลี่ยนเราแก้โจทย์นิดนึงแล้วกันเราเปลี่ยนโจทย์ตรงนี้เป็น x ยกกำลัง3นะคะมันจะได้ integrate ตรงนี้เราแก้โจทย์นะเป็น x ยกกำลัง3แล้วกันนะคะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงขอบเขตไม่ได้เปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยนขอบเขตนะคะมีก็0ถึง4นะคะ แล้วก็แค่เปลี่ยนตรงนี้เป็นให้มันจะได้ integrate ออกนะเพราะนั้นเป็น x กำลัง2เรา integrate ไม่ออกนะคะอาจจะต้องไปใช้ by part โอเคตรงนี้ได้ละนะคะนะโอเค เป็น x ยกกำลัง3ออกไหม เดี๋ยวลองดู เป็น x ยกกำลัง3นะคะนั่นก็คือเหมือนกับว่าเราต้องใช้ u ตัวแปรช่วยนะคะก็คือ u ก็คือตัวนี้นะคะ e ยกกำลัง u ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าตรงนี้จะต้องกลายเป็นนะคะ diff x ยกกำลัง3ถูกไหมคะถ้าเราบอกให้ u ตรงนี้นะคะซึ่ง ไอ้ตัวนี้ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ3 x ยกกำลัง2 dx นะคะแต่เรามีตัวนี้ละ เรามี x ยกกำลัง2กับ dx แล้วแต่ว่า3ยังไม่มีเพราะนั้นเราต้อง balance คือเราก็ไปหาด้วย3นะแล้วก็มองเหมือนว่าตัวนี้ก็มองเหมือนกับว่าเรา integrate นะคะ e ยกกำลัง u du ซึ่งมัน integrate ได้แล้วใช่ไหมคะก็ได้ตัวมันเองเพราะนั้นตรงนี้ก็คือ ได้ออกมาเป็นว่าเป็น e ตัวมันเองก็คือนะคะแล้วก็แทนค่า x จาก0ถึง2นะคะ ก็จะได้ integrate ออกนะคะเพราะนั้นก็ทำต่อไปนะคะตัวนี้ก็จะ integrate ออกมาเป็นเท่าไหร่แทน e แทน x ด้วย2เพราะนั้น2กำลัง3ก็คือ8นะคะตรงนี้นิสิตต้องระวังนะว่า e กำลัง0ไม่ใช่ได้0นะบางทีเห็นแทนด้วย0ด้วย0ไปเลยก็จะผิดนะคะ e อะไรกำลัง0ได้1นะคะเพราะนั้นคำตอบก็คือ e กำลัง8ลบ1ส่วนด้วย3นะคะก็ตอบผิดไว้ประมาณอย่างนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยดูตัวอย่างถัดไปแล้วกันถ้าเกิดว่ามันจะไปหาปริมาตรของรูปทรงตันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะต้องทำยังไงแล้วก็ เราเอาจบไว้ถึงตรงนี้นะคะในเรื่องของ เชิงขั้วไม่เอานะคะ polar coordinate ไม่เอาก็เอาจบแค่หา 2 อย่างก็คือในเรื่องของ อินทิกรัลซ้อนบนโดเมนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับบนโดเมนทั่วไปนะคะ แล้วเราก็จะไป ประยุกต์ในเรื่องของการหาปริมาตรด้วย เดี๋ยวเราดูใน EP ถัดไปเลยค่ะ